สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทอเจริญนะคะ วันนี้ทางร้านจะ มานำเสนอรถเกี่ยวข้าว DC 70 แล้วก็ DC 95 นะคะสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาอยู่ ก็ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 275000 บาทค่ะ เดี๋ยวเราไปไล่ดูทีละคันนะคะ คันแรกนะคะ คันแรกขอเป็น คันนี้แล้วกันนะคะ คันนี้จดทะเบียนปี 2560 ค่ะ แท็กดีทั้งสองข้างนะคะ ไม่มีรอยฉีกขาดนะคะลูกค้า คันนี้ราคาอยู่ที่ 485,000 บาทค่ะ 485,000 บาทนะคะ เครื่องดีเกียร์ดีค่ะ ต่อรองได้ทุกคันนะคะ คันที่สอง ก็จะเป็น DC 70 เช่นกันค่ะ คันนี้จดทะเบียนปี 2559 นะคะ แท็กดีเช่นกันค่ะ ช่วงล่างสวยนะคะ คือตอนนี้เราขายตามสภาพไปก่อนค่ะ ยังไม่ได้ล้าง ถ้าล้างก็จะสวยกว่านี้นะคะ เราให้เห็นสภาพนี้เลยค่ะ นะคะ คันต่อไปค่ะ สำหรับลูกค้าที่สนใจก็โทรมาสอบถามและทดลองขับได้นะคะ ที่ร้านทอเจริญนะคะ ตั้งอยู่ที่บ้านโนนงิ้ว ตำบลขามป้อมค่ะ อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคามนะคะ คันต่อไปก็จะเป็น DC 70 เช่นกันค่ะ จดทะเบียนปี 2557 นะคะ ราคาคันนี้ก็เครื่องดีเกียร์ดีค่ะ ราคาอยู่ที่ 395,000 บาทค่ะ 395,000 บาทนะคะ คันนี้แม่ค้าลืมบอกราคาค่ะ คันนี้ก็ ปี 2559 นะคะ ราคาอยู่ที่ 440,000 บาทค่ะ คันนี้ 440,000 บาทนะคะ ฝาครอบครบค่ะ เดี๋ยวแม่ค้าจะ ใส่ฝาครอบให้นะคะ คันต่อไปก็จะเป็นตัวกระสอบนะคะ ตัวกระสอบคันนี้ก็ราคาอยู่ที่ 359,000 บาทค่ะ 359,000 บาทนะคะ คันตัวรองกระสอบก็สวยค่ะ รถที่ร้านต่อรองได้ทุกคันนะคะ คันนี้ก็ จดทะเบียนปี 2556 นะคะ คันนี้ก็ราคาอยู่ที่ 395,000 บาทเช่นกันค่ะ แท็กดีทั้งหมดเลยนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจก็โทรมาค่ะ โทรมาสอบถามได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูคันต่อไปค่ะ ค่ะสำหรับรถเกี่ยว ที่ราคา 275,000 บาทนะคะ ก็จะเป็นคันนี้นะคะ เป็น DC 95 นะคะ ตัว GM ค่ะ คันนี้จดทะเบียนปี 2554 นะคะ แท็กดีทั้งสองข้างค่ะ เล่มพร้อมชุดโอนนะคะ คันนี้เราขายตามสภาพค่ะ ในราคา 275,000 บาทนะคะ เครื่องดีเกียร์ดีนะคะ เครื่องไม่เคยแกะค่ะ อันนี้นะคะ ก็จะมีพ่วงลากอยู่หลายตัวนะคะ ตัวนี้ เปิดข้างได้ค่ะ ตัวนี้เปิดข้างได้ราคาอยู่ที่ 15,000 บาทนะคะ ส่วนตัวที่สอง ก็ใช้ขึ้นกับ DC 70 ได้เช่นกันค่ะ เริ่มตั้งแต่ 60 จนถึง DC 70 นะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 33,000 บาทค่ะ 33,000 บาท ตัวที่สามนะคะ ตัวที่สามตัวนี้ก็ ขึ้นรถเกี่ยว 60 68 แล้วก็ 70 นะคะ ราคา 25,000 บาทค่ะ ส่วนตัวท้ายนะคะ ส่วนตัวที่สี่นะคะ อยู่ด้านท้าย ตรงนั้นนะคะ ตัวนี้ก็ขึ้น 70 ได้เช่นกันค่ะ ตัวนี้ 10,000 บาทนะคะ 10,000 บาทค่ะ ส่วนอีก2ตัวที่ซ้อนกันอยู่นะคะ ก็ตัวละ 33,000 บาทเช่นกันค่ะ ต่อรองได้ทุกตัวนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณลูกค้าที่รับชมและติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ